เมื่อวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2564 เวลา 15 นาฬิกา พลตรีภัชรพล ศิริรักษ์ ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 26 พร้อมด้วยประธานสมาคมแม่บ้านทหารบก สาขามณฑลทหารบกที่ 26 รวมถึงกำลังพลและครอบครัว มณฑลทหารบกที่ 26 และกองพันทหารราบที่ 4 กรมทหารราบที่ 23 ค่ายสมเด็จเจ้าพระยามหากษัตริย์ศึก ร่วมกันฟังเทศนาและเวียนเทียนรอบพระอุโบสถ วัดพระพุทธบาทเขากระโดง ตำบลเสม็ด อำเภอเมือง จังหวัดบุรีรัมย์ เนื่องในวันมาฆบูชา ขึ้น 15 ค่ำเดือน 3